วัน พี่น้องชาวไทยของเราก็ฝักใฝ่ในบุญพากันมาทำบุญให้ทานกันทั่วประเทศ ไม่ว่าที่ไหน มีโอกาสก็พากันไปทำบุญให้ทานอย่าไปทิ้ง ตื่นขึ้นมาก็ทำบุญให้กับตัวเราก่อน สำรวจใจของเราก่อนใจของเราสงบใจของเราปกติอะไรคือสติปัญญาอะไรคือใจต้องแยกให้ได้ ต้องให้รู้ก่อน ตื่นขึ้นมาตั้งแต่ยังไม่ลุกจากที่ดูใจ ไอ้สติปัญญานี่รู้ใจ นี่เขาเรียกว่าผู้รู้ใจนั้นธาตุรู้ อะไรเขารู้หมด แต่เขาก็หลงเกิดหลงยึดในสิ่งต่างๆมาสร้างกายเนื้อปิดกั้นตัวเองเอาไว้ หรือว่าสร้างขันธ์ห้า เราต้อง เจริญผู้รู้ ธาตุรู้กับผู้รู้คนละอย่างนะ ธาตุรู้คือตัววิญญาณ แต่เขายังเกิดทั้งเกิดทั้งหลงทั้งยึด สร้างสมมุติมาปกปิดตัวเอง ทั้งสร้าง กายเนื้อมาปกปิดตัวเองยังไม่พอก็ขันธ์ห้าความคิดอารมณ์ซึ่งเป็นนามธรรมมาปกปิดตัวเองอีกเยอะแยะมากมาย ทุกเรื่องตั้งแต่ตื่นขึ้นมาเขาจะหาเรื่องมาปิดกั้นตัวเองหมด ตื่นขึ้นมาเขาก็ชวนมาทำบุญ เอาบุญมาปิด ในระดับหนึ่ง แต่ก็เป็นสิ่งที่ดี เราก็ต้องพยายามแจกแยะให้ได้บอกตัวเองให้ได้ใช้ตัวเองให้เป็นชี้เหตุชี้ผลเห็นเหตุเห็นผล สมัยพระพุทธองค์ ตามในพระไตรปิฎก สีไพรพากันไปบำเพ็ญได้รับความสงบ ได้รับความสงบได้ฌานได้อภิญญาได้สมาบัติแต่ก็ไม่สำเร็จ พอพระพุทธองค์อุบัติขึ้นเกิดขึ้น แล้วก็ค้นพบจำแนกแจกแจงว่าอะไรเป็นอะไรท่านก็เลยไปชี้เหตุชี้ผล เห็นการเกิดของ วิญญาณเห็นการเกิดของขันธ์ห้าแยกรูปแยกนามดับความเกิดเข้าสู่นิพพาน ได้ขณะที่ฟัง พวกเราเนี่ยมาตั้งนานฝึกมาตั้งนานสติยังไม่ได้ต่อเนื่องกันสักนิดหนึ่งเลยมันก็เลยยาก เดี๋ยวสติไปใช้การใช้งานไม่ได้เอาแต่บุญ เอาแต่บุญทำแต่บุญ ก็เลยได้แต่บุญ แล้วนึกถึงเมื่อไหร่ก็มีความสุขเนาะ ชอบบุญหลวงพ่อก็ชอบเหมือนกันแต่ไม่ยึด ยิ่งสนุก ยิ่งสนุกสร้างบุญสร้างประโยชน์ให้มากมายแต่ไม่ยึดไม่หลง บุญภายในต้องเต็มก่อนต้องดับความเกิดให้ได้ซะก่อน คลายความหลงแยกรูปแยกนามตามดู การเกิดของวิญญาณการเกิดวิญญาณในกายเนื้อของเรา เห็นการเกิดการดับของอาการของขันธ์ห้าของเรา อะไรควรละอะไรควรเจริญอะไรควรดำเนิน รู้ความจริงหมดวางกลับคืนสู่ ธรรมชาติเขาหมด แม้แต่ใจก็ต้องวางดับความเกิดแล้วก็ต้องวางกลับคืนสู่สภาพเขา ขณะที่ยังมีลมหายใจเราก็บริหารไปด้วยปัญญา อยู่ด้วยปัญญา พระเราก็เหมือนกันชีเราก็เหมือนกัน บวชใหม่ บวชใหม่บวชเก่าต้องเป็นผู้ใหม่ผู้ตื่น ดูดีๆกายหิวหรือว่าใจเกิดความอยาก ตากระทบรูปตาเห็นอาหาร แต่ก่อนเคยทานวันละมื้อสองมื้อสามมื้อ พอมาบวชแล้วก็ลดลง กายก็หิวใจจะปรุงแต่งได้เร็วได้ไว อันน้นก็อยากอันนี้ก็อยากอันนั้นก็อร่อยอันนี้ก็อร่อย ยังมาไม่ถึงมันสั่งไปเอาก่อน เราต้องพยายามหยุดพยายามดับพยายามข่มให้มันนิ่ง แล้วก็ค่อยวิเคราะห์พิจารณาอันนี้เพียงแค่ข่มใจข่มใจ ยังไม่ใช่ปัญญา อันนี้ แต่ก็เป็นการข่ม ให้อยู่ในความสงบถ้าแยกได้คลายได้เมื่อไหร่ถึงจะเรียกว่าวิปัสสนาเพียงแค่เริ่มต้น ยังไม่ใช่ ปัญญาที่เต็มเปี่ยม ต้องตามทำความเข้าใจอีกให้รู้แจ้งเห็นจริงหมดทุกเรื่องอีก แล้วก็ละอีก อะไรควรละอะไรควรเจริญ สติพลั้งเผลอได้ยังไง สติกลายเป็นมหาสติได้ยังไง มหาสติกลายเป็นมหาปัญญาได้ยังไง มหาปัญญากลายเป็นปัญญาได้ยังไง จนเป็นปกติ เราก็ต้องดู แต่คนทั่วไป สร้างความรู้ตัวได้สัก3 นาทีนี้ก็ทั้งยากนาทีหนึ่งก็ทั้งยาก ก็เลยเอาไปประหัตประหารชี้เหตุชี้ผล กับกลไกของกิเลสไม่ทัน ไม่เหมือนสมัยก่อนสมัยตั้งแต่เก่าแต่ก่อนโน่นภาระหน้าที่สมมุติก็ไม่ได้บีบรัด ทุกคน มีการมีงานก็โล่งโปร่งอิสระยิ่งชาวไร่ชาวนา อยู่กับธรรมชาติไม่ได้แข่งแย่งชิงดีชิงเด่นกัน ทุกวันนี้ไปที่ไหนมีตั้งแต่ความแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นเอารัดเอาเปรียบ ทุกอย่างก็เลยบีบรัดไปหมดก็เลยยาก นอกจากบุคคลที่มีบุญ มีบุญมีอานิสงส์ฝักใฝ่ในบุญจะตกอยู่ในกองเพลิงก็เข้าถึงจุดหมายได้ เพราะว่าทุกคนมาด้วยแรงเหวี่ยงของกรรม เราต้องทำความเข้าใจกับกรรมคือกายก้อนเนื้อของเรา มาแยกรูปแยกนามมาเดินปัญญาเหมือนกับมีเชือกอยู่เส้นหนึ่ง มันมีอยู่5เกลียวเราต้องรู้ว่าเกลียวไหนเป็นเกลียวไหนเกลียวไหนควรเอาออกเกลียวไหนควรละ เกลียวไหน ซึ่งอยู่ในเส้นเดียวกัน เราต้องรู้ด้วยปัญญาด้วยเหตุด้วยผลกายของเราก็เหมือนกันหมดเหมือนกันหมด กิเลสจะมากจะน้อยมันก็ขึ้นอยู่กับ การขัดเกลา บางคนก็เกิดมาในตระกูลที่เป็นสัมมาทิฏฐิมีความเห็นถูก ในระดับของสมมุติ มี การฝักใฝ่ในการทำบุญให้ทานมีความเสียสละมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มีพรหมวิหารมาก่อนการฝึกหัดปฏิบัติใจก็เลยไปได้เร็ว บางคนก็เกิดมาใน ตระกูลที่เป็นมิจฉาทิฏฐิมีความเห็นผิดไม่ยอมเข้าวัดไม่ยอมทำบุญให้ทาน ก็เลยห่างไกลอีก มันก็เลยยากเพราะคนเราเกิดมาไม่เหมือนกัน เกิดมาเหมือนกันแต่ไม่เหมือนกัน มีร่างกายอาการครบบริบูรณ์เหมือนกันแต่ไม่เหมือนกันจิตใจไม่เหมือนกัน เราก็ต้องมาเจริญสติเจริญปัญญาตามแนวทางของพระพุทธเจ้าตามแนวทางของพระพุทธองค์ว่าท่านสอนเรื่องอะไร การเจริญสติการเจริญพรหมวิหารการสร้างบารมีสร้างอย่างไร การเจริญสติปัญญาไปต่อกรกับกิเลสได้อย่างไร นี่กระนาบตัวเองบอกตัวเองแก้ไขตัวเองไม่ใช่ไปตำหนิตั้งแต่คนโน้นตำหนิคนนี้ มาวัดก็มาตำหนิท่านเจ้าคุณไม่พาฝึกพาเดินพานั่ง จะให้เจ้าคุณไปหายใจแทนก็ไม่ได้หรอกกิเลสของตัวเรา ถ้าสอนตัวเราไม่ได้อย่าไปเที่ยวให้คนอื่นเขาสอนมีแต่คนโง่นะมีแต่ไปคนโง่นะ ไปเที่ยวให้คนโน้นเขาสอนคนนี้เขาสอนหัดเป็นคนฉลาด รู้จักวิธีรู้จักแนวทางแล้ว ตื่นเช้าขึ้นมาใจสะอาดใจเกิดกิเลสสักกี่เที่ยวกิเลสหยาบกิเลสละเอียด ใจเกิดส่งไปภายนอกสักกี่เรื่อง เราดับได้ในระดับไหนระดับตั้งแต่ตัวใจระดับมาถึงวาจา หรือไม่ให้เกิด รู้เท่ารู้ทันรู้กันรู้แก้รู้ไม่ให้เกิดไม่ให้วิญญาณเกิด แล้วก็เอาปัญญาไปเกิดแทนคิดได้ทำได้ แต่คิดคนละอย่าง ตัวใจนี่ไม่ให้คิดเลย ไม่ให้เกิดเลย ก็คง การได้ยินได้ฟังนี่ทุกคนก็คงจะ รู้ว่าใจมันคิดมันเกิด แต่หลวงพ่อนี่ไม่ให้เกิดเลย ตามหลักของความเป็นจริง ไม่ให้เกิดเอาปัญญาไปเกิดแทน สติปัญญาคิดเรื่องอดีตคิดเรื่องอนาคตเขาเรียกว่าปัญญารู้อยู่ปัจจุบัน แต่การเกิดของใจเราต้องละคลายความหลงดับความเกิดละกิเลสให้มันหมด อยู่ด้วยปัญญาเกิดด้วยปัญญาอยู่กับบุญอยู่กับกองบุญ เราก็ต้องพยายามทุกคนมีโอกาสเหมือนกันหมดเดินถึงจุดหมายปลายทางเหมือนกันหมด จะถึงช้าหรือถึงเร็วก็ขึ้นอยู่กับการขัดเกลากิเลส ปัญญาที่แหลมคม ไม่ถึงวันนี้ก็พรุ่งนี้ก็ต้องถึงไม่ถึงพรุ่งนี้ก็เดือนหน้าปีหน้าไม่ถึงจริงๆไปต่อภพหน้าโน่ มาสร้างบุญกันซะก่อนหลวงพ่อจะพาสร้างบุญใหญ่สร้างเจดีย์ใหญ่ อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุมาประดิษฐาน เอาไว้ให้ทุกคนได้กราบไปไหว้เดี๋ยวนี้กำลังดำเนินทำโรงทานกันอยู่ กำลัง ปรับปรุงสถานที่อยู่ ปลูกต้นไม้ปลูกดอกไม้ กะว่า ภายใน5 ปีเจดีย์เสร็จ ดอกไม้ออกดอกเต็มลานเจดีย์หมดฉลองใหญ่ถ้ายังมีลมหายใจ ถ้ายังไม่มีก็ให้เจ้าคุณฉลองต่อเอา ขอให้ญาติโยมเราทุกคนทุกท่านจงเจริญสติสร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสของลมหายใจของเราให้ชัดเจน แล้วก็ให้ต่อเนื่อง ตั้งแต่ตื่นเช้าขึ้นมาตั้งแต่ยังไม่ลุกจากที่ท่านได้สร้างความรู้ตัวแล้วหรือยัง เราวางภาระหน้าที่การงานจากทางโลกเข้ามาในวัดวัดภายนอกวัดสมมุติเราก็เข้ามาถึง ทีนี้เราก็ต้องน้อมหันหลังกลับไปดูภายในกายของเรา สร้างความรู้ตัวอยู่ที่การหายใจเข้าออกก็เรียกว่ารู้กาย ให้ต่อเนื่องรู้จักลักษณะของการเจริญสติ การสร้างความรู้ตัวการหายใจเข้ามีความรู้สึกรับรู้อยู่หายใจออกมีความรู้สึกรับรู้อยู่ อย่าไปบังคับลมหายใจ อย่าไปเพ่งลมหายใจเพียงแค่เรื่องการ วิเคราะห์การสร้างความรู้ตัวของการหายใจเข้าออกเราก็ขาดการ ทำความเข้าใจตรงนี้มากเลยทีเดียวจะเอาตั้งแต่ธรรม จะเอาตั้งแต่บุญทั้งที่ใจก็เป็นบุญใจก็มีศรัทธาอยู่การเกิดของใจนั้นแหละคือเขาปิดกั้นตัวเอาไว้ตราบใดที่ยังมีความเกิดอยู่ก็ถ้าไม่หลงก็ไม่เกิด เขาหลงมาอยู่ในภพของมนุษย์มาสร้างกายเนื้อมาปิดกั้นตัวเองทั้งมีส่วนรูปธรรมทั้งมีส่วนนามธรรม ถ้าเราไม่เจริญสติเข้าไปแยกเข้าไปคลายเข้าไปอบรมมันก็ยากที่จะเข้าใจ นอกจากบุคคลที่แยกได้ตามดูได้ดับความเกิดได้ละกิเลสได้ถึงจะมองเห็นหนทางเดิน ว่าเราจะได้กลับมาเกิดหรือไม่กลับมาเกิดกันกิเลสมันตัวไหนยังเหลืออยู่กิเลสหยาบกิเลสละเอียดมีกันหมดทุกคน กิเลสละเอียดแม้แต่การเกิดเนี่ยคือกิเลสตัวละเอียด ถ้าไม่หลงก็ไม่เกิด เราต้องมาเพียงแค่เรามาเจริญสติให้เข้มแข็งให้ต่อเนื่องตรงนี้ก็ยากลำบากต้องเป็นบุคคลที่มีความเพียรแล้วก็เอาเจริญสติเอาไปใช้แยกได้เมื่อไหร่ตามดูเห็นเหตุเห็นผลชี้เหตุชี้ผล เข้าใจในคำสอนของพระพุทธองค์ว่าอะไรควรละอะไรควรเจริญละหมด แม้แต่ดับความเกิดของใจใจก็ยังละอีกในขั้นสุดท้าย นี่ขณะนี้เราก็พยายามสร้างคุณงามความดีสร้างประโยชน์สร้างอานิสงส์เจริญสติ ถ้าถึงเวลาแล้วก็คงจะถึงจุดหมายปลายทางกัน ถ้าเราหมั่นพร่ำสอนตัวเราสักวันหนึ่งก็คงจะเห็นประกาศด้วยตนเองไม่ต้องให้คนอื่นเขาประกาศให้ว่าขณะนี้ใจของเราเป็นอย่างไรใจของเราสงบสะอาดสงบด้วยการข่มเอาไว้หรือสงบด้วยการทำความเข้าใจด้วยการละกิเลสออกให้มันหมดจดดับความเกิดให้มันสิ้นซากถอนรากถอนโคนให้มันถึงจุดหมาย ก็ต้องพยายามกันนะสร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสทั้งลมหายใจเข้าออกให้ชัดเจนให้ต่อเนื่อง อยู่ หลายคนก็เหมือนก็อยู่คนเดียวอยู่คนเดียวขณะนี้ก็ให้รู้ว่าลมวิ่งเข้าวิ่งออกกระทบปลายจมูกของเราชัดเจนกันนะ